ว่าต่อแต่นานบรรพญาบรมศรีสนใส จีเฮงอีโลพัมเทาเนาเปเสียงท่านจงสั่งว่าโดลาอามาตย์ทั้งหลาย โสทั้งหลายจงไปสอกหายามาหักษาพัมหนึ่งหมอยาดวงก็จงมาพอหอย อาหารว่าหมอยาเด็กหมอยาน้อยก็จงมาพ่อพัน พอแต่นั้นเขาทั้งหลายจงไปสอกหายาอันใดก็บ่ได้ นะกามบ่ทันเขาจึงไป ได้หักไม่หักคอร้องขาข้อมือมาฝนใส่ทองพามบางให้ท้องพามกาบอมแบม นะ ข้า จึงเอาหากมากแปบมาฝนใส่ให้ทองพามโซ ว่าให้ทองพามโซ ข้า จึงเอายามาโจมาฝนใส่ให้ทองพามดีทองพามกามบอนดี ข้า จึงได้หากพังขี้มาเสนำมาให้พามกินให้ทองพามดงทองพามก็บ่ลงเขาจึงไปเอายาพงมา ให้พามกินว่าให้ทองพามให้ทองพามก็บ่หาย น้อยเนื้องบ่พอนานใส่พามก็แตกปีมีพามก็แตกปอง ยอพามก็แตกปองท้องพามก็แตกปอง นะแตกก็บ่แตกซื่อๆน้อยยุ่มมือ ยแตกถือคงพญาพี่สองด้านสามด้านนะ แตกใส่คนหัวด้านตายสามคนแตกใส่หัวหมอมุนกันตายเก้าแตกใส่หัวผู้เฒ่าว่าตายเศร้าแตกใส่หัว ผู้บ่าวผู้สาวตาย ห้อย แตกใส่เด็กน้อยตายพ่อพันยังบ่ถึกแต่อาตมาผู้นั่งเทศอยู่นี่แล้ว นะ มาพามมือ เจ้ามากินเรือดนคนดงพุ่งเก่ากะตาบัดมันไข่ขึ้นแนวยาสีแก่ก็บ่มี นะ กาบทั้งสามเจ้าสิได้เสียที่มินเด็กไฟกับทงยามสะบอนกับทั้งซ้ำอีเดิงกบห่างขหมเพียง กับทั้งคันดอกไม้ แด่หอยสังเกาขี้กากกับทั้งถ้วยปากบากสิได้ทิมไม่แก้ภัย นะโอ้ยคนทั้งหลายเพิ่นตายย้อนจีบตายย้อนไข่ นะตายย้อนโตกกไม่ควายสนเนฟ้าพา บัดว่าเจ้าอีลุงพามนี่นานนะ ตายย้อนแดกหากดอมไม่สวานเพิ่นสาเดิน นะเจ้ามากินคือจังที่ดงหวยแกงควายใส่หมากตัวดาบเดือดหัวตั้งหากะซ้ำเป็นยังเจ้าสิบ่ตายนะแล้วมากลายกะเมียนมัมตำมากคุงเพิ่นขอเลี้ยงอีกอันหนึ่งเล่ามากลายกะเมียนน้ำต้มเพีย เพิ่นย่อถ้วยสดบ่เศร้า สดบ่เศร้า นะ พากระดอกกับดาบก็ อยซอยดงเป็นเส้นเสนะหมดตั้งว่าสามสามอีเดิงไปกินดินแต่ก่อนเพียน สิ้นพวงตาบเล่ากะซอยว่ากินดินหมดเขียงจนได้เอาไปเสื่อง30 กีบจนว่าเกียงไปกินดินแต่อยู่หนอง สองให้ทองสะโทโสมนะจากว่าคมหรือว่าองเวงให้เล่าเทือละสองสามโอก็เลย บ่หอดทองไปกินได้แต่บ่โดง นะเอาละจอไว้นี่พามตายบ่มีญาติของทุกสิ่งมากล้น ของทุกสิ้นกะคนเข้าโซภะคัง บัดนี้ จะก้าวพื้นพญาใหญ่สนใสคิดหอดบุตรสายใจกะหำให้บ่มีเวรนะ เห็นมาได้ถึงบ้านสนใสกะใจอ่อนอยากให้เวสสันดรกลับคืนมาสู่บ้านใจสถานดอกวันไหว นะต่อจากนี้ก็จึงได้เตือนเปล่าสีนางทำมาข้าวหนทางจากสีพี่ไปถึงคีรีกวางบงกฎหิมเวท เพื่อเชิญ พระเบศเท้าให้ขึ้นเข้าสู่นคร ประสาสนยีพรอยากได้นอองค์กษัตริย์บ่ว่ายิ่งหรือไสก็หากทางกวางนะ บอนใดสวงกะคุดทิมบอนใดดู โคดลงเติมแนวบัดนี้กะถมเติมไผกะเฝ้าดกขึ้นนั้นถามทางถากท่านโอนนะ จังว่าทุกท่านบ่ได้ว่าหญิงชายคนทั้งหลายนั้นเนื่องกะสัวแซวแถววานนะมาทำทานบ่มีจ้างพอใจหน่อยใหญ่ เข้านั้นกุ้งสนใส เตรียมแพ้พ้นขันเหยียบหอยดอกเดินเข่าเฮขบ นนะ จังว่าความที่ถ้วนย้ายจากสีพีได้ 12 อักขระเพณีหมู่ประชาชาวเสือนะ บ่ว่าเหนือหรือใต้ ลามได้อานันนี้ พอปานไม้ลาวดอม ดินสีลมทลายหักนะ ลอหนทางมีสาโทเองโอวังต่างนะ จากทุ่งยังบัวบอน เดียนกันเดียนละดาดประลับด้วยกล้วยอ้อย โดละหอยงดงามนะ ไหลไปคือจังนั้น เพื่อเชิญนอองค์กษัตริย์ โพนนิกรเดินกันมาดอกหมากลายได้ดนโกลาหลคุ้งฟ้า หลอกวิหาอากาศโตดแล่นลายคนพร้อมดอกยางเดินนะ จังว่าในตอนนี้เอาฝูงหมู่กุนสโลสาง อานันนาบขยันตื่นเอาสุรามาลินใส่กระถางโถตางนะ จากแม่นหยังควันกลมตาลมบ่อนควันไงไปหาบองค์เสียภัยยังกระดังบึนเวินพ่อปันฟ้าเจ้าดวงบุญนะ คนกะลายมากล้นจนว่าอังภาพนาภัยประชาชนน้องใดหลั่งไหลปานน้ำนะ ข้ามโคกสูงลงเหวห้วย ยินสะออน ยินสะออนป่าไม้อ่อนนะ ยินสะออนมวลแมงแนงเศร้า ลดบ่เหงานะ ตื่นมื้อเช้าย้ายทับขบวนแถว บ่มีแนวสิขวางขัด สะดวกดีพี่กวางนะ คนเดียงกันเป็นแถวฐานสุขสำราญสาววาวนะ พวกผู้เฒ่ากะพ้องเฮาทางเฝ้ายันบ่ทัน จังว่าพวกผู้เฒ่ากะแฮงเฮาทั้งเฝ้ายันบ่ทัน ง นับหลายวันหลายมือจึงเดินถึงแถวเทือนะเหมือนหนึ่งได้ ถึงเขตดอกวงกดเป็นเวลาสายันเจ้าคำลงแรงแล้ว ขยายแถวบงดอมดอกผักผ้ามิทานิง ทั้งผักผ้านิทานิง คอยวันเด้งเสียเจ้าทหารเผาอยู่จาม นะอันว่าเขาได้น้ำบ่เอิดอยากแนวใด กุ้งสนใสก็ได้ผักดอกเทพอาสมกว้างนะคนทั้งปวงนอนนิ่งบ่มีติ่งกว่ากอมนะหอมสุคนธรรมาเปียงสะอ่อนอ่อน โอนกะใจ นั่นหลอกนานะสถางโย